สวัสดีครับพบกับพี่บ่าวอีกครั้งนะวันนี้พี่บ่าวก็จะมาทำอบเม็ดมะม่วงนะ นี่ พี่บ่าวก็ซื้อมาเป็นถุงแบบนี้ ครึ่งกิโลราคาหนึ่งร้อยแปดสิบห้าบาทนะก็ถือว่าถูก แล้วก็ได้เม็ดที่ค่อนข้างดีเลยเม็ดใหญ่เลย เอาละเป็นวิธีการง่ายๆนะในการที่จะทำวันนี้ ก็ อบโดยใช้หม้อทอดไร้น้ำมันนะ ก็เทใส่ลงไปเลย แล้วก็เกลี่ยเกลี่ยแบบนี้ อืม นะก็ใส่เข้าไป ทีนี้การตั้งค่าความร้อน หนึ่งร้อยแปดสิบองศาแล้วก็ใช้เวลาสิบนาที ก็ดีของการที่ซื้อมาแล้วก็อบเองนี่ก็คือหนึ่งคือราคาถูก สองเราอยากกินเท่าไรก็อบเท่านั้นที่เหลือก็เก็บได้ ไม่เหม็นหืน นะอันนี้ก็เป็นข้อที่ดี เม็ดมะม่วงเนี่ยทางภาคใต้เนี่ยก็จะมีชื่อที่เรียกแตกต่างกันไปนะ ถ้าเป็นภาษากลางเรียกว่าเม็ดมะม่วงหิมพานต์ บ้านพี่บ่าวเรียกเม็ดม่วงเฉยๆนะ ทางภูเก็ตก็เรียกอีกอย่างหนึ่งทางสงขลาเรียกอีกอย่างหนึ่ง สุราษฎร์ก็เรียกอีกอย่างหนึ่งนะ พี่น้องบ้านพี่น้องเรียกว่าอะไรพี่น้องช่วยคอมเมนต์ลงมาหน่อย อ่าอยากรู้เหมือนกันว่าที่ไหนเรียกว่าอะไร เอาละ ละก็ครบเวลาที่ตั้งไว้นะเดี๋ยวมาดูกันว่าหน้าตาออกมาเป็นยังไง สิบนาที นี่ ก็เริ่มออกสีนะสิบนาทีนะ อืม ก็เอาช้อน มาคนๆนะให้มันกลับด้านหน่อยนึง เดี๋ยวพี่บ่าวอบต่ออีกสิบนาทีนะอีกด้านหนึ่ง เอาละครบเวลาในรอบที่สองนะ เดี๋ยวมาดู อืม เรียบร้อยเลย ดูสีดูสี ได้สีแบบนี้ อืม แล้วก็เหยาะเกลือลงไปหน่อยพี่น้อง ก็ รอให้เย็นนิดนึงนะแล้วมันจะกรอบมาก ตอนนี้มันยังร้อนอยู่พี่น้อง อืมร้อนร้อนนะอ่าพี่บ่าวก็แนะนำวิธีการแบบง่ายๆนะใครมีหม้อทอดแล้วนะก็เอามาใช้ให้เกิดประโยชน์นะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีการ และพบกับเมนูอื่นของพี่บ่าวในการทำอาหารได้อีกขอบคุณทุกท่านที่รับชมขอบคุณครับสวัสดีครับ